วันนี้นะครับผมมีรถครอบครัวนำเสนอลูกค้านะครับ7ที่นั่งนะครับแบรนด์หลักนั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.8 นะครับ Legender นะครับผมนะ 4WD นะครับ Blacktop นะคันนี้ปี 2020 มือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 67,000 โลเท่านั้นเองครับมากับราคาค่าตัว 1,259,000 บาทนะครับลูกค้านะคันนี้นะครับได้เป็นตัวรถสีขาวนะหลังคาดำ Black Top มาให้แบบนี้เลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะลูกค้านะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง 2 จุดเลยนะครับล้อแม็กขอบ 20 ปัดหน้าเทาแบบนี้เลยนะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกล้องด้านข้างแบบนี้เลยบันไดข้างมีนะครับมือเปิดประตูแบบโครเมียมนะครับลูกค้าเบาะคู่หน้านะครับเป็นปรับไฟฟ้านะฮะสีดำนะตัดด้วยสีขาวคอนโซลหน้าสีดำนะครับมาพร้อมจอกลางของ Toyota และมาพร้อมกับเครื่องเสียงนะครับ JBL แบบนี้เลยรอบคันเลยลูกค้าสวยๆเลยนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครีบฉลามมีให้นะครับคันนี้เป็น Sigma 4 นะครับหรือเป็นขับ4นั่นเองนะครับผมนะคาดเอวสีดำแบบนี้เลยลูกค้าสวยๆนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control นะมาพร้อมกับเกียร์ paddle shift นะเพิ่มความสปอร์ตนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 67,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมนะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้7 speed นะครับพร้อมโหมดขับขี่ถึง 3 โหมดนะครับ Eco Normal Sport นะและคันนี้นะครับพ่วงมาด้วยของระบบนะครับ Auto Start Stop นั่นเองนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถครอบครัวนะครับค่าตัว 1,259,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 21,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะ